สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับผมนี่วันนี้เราพามาแหล่งท่องเที่ยว ที่เคยฮิตในอดีตของเชียงใหม่และอยู่ใกล้เมืองมากนี่ดูป้ายข้างหลังเรานะครับน้ำตกห้วยแก้วบางคนยังไม่รู้จักเลยว่ามันอยู่ตรงไหน
เออ
อยู่ตีนดอยสุเทพนี่เองนะครับห่างจากเมืองแค่สองสามโลเองนะครับแล้วให้เห็นน้ำตกสวยๆอยู่ใกล้เมืองขนาดนี้มีเชียงใหม่ที่เดียวนะครับในอดีตอ่ะเคยเป็นสถานที่ยอดนิยมเลยที่ใครก็มาเที่ยวแล้วช่วงหลังเนี่ยก็ความนิยมก็น้อยลงไปนะครับวันนี้เรามาพามาดูเลยว่าปัจจุบันเนี่ยน้ำตกห้วยแก้วเนี่ยเป็นยังไงมาเที่ยวได้ไหมนะครับมาดูในคลิปเลยนะครับเย้ บริเวณนี้ก็เป็นทางเข้านะครับผมก็มีร้านอาหารเนาะให้ บริการนะครับผมขายของ ก็มีเสื่อให้เช่าด้วยนะครับให้เข้าไปนั่งชิลๆเล่นด้านในนะครับผม น้ำตกห้วยแก้วเนี่ยเป็นน้ำตกที่อยู่ใกล้เมืองมากๆพี่สอง นะห่างจากเมืองประมาณถ้านับนับจากเอ่อ อ่าจาก คูเมืองเนี่ยก็ประมาณแบบ สองสามโลเท่านั้นเองนะฮะเนี่ยฮะก็เปิดแปดโมงครึ่ง ถึงสี่โมงครึ่งนะครับ นี่เวลาเปิดปิดนะครับ น้ำตกห้วยแก้วเนาะ ครับตรงนี้ก็มี ป้อมเจ้าหน้าที่นะครับผม ที่นี่เข้ามาได้เลยนะครับไม่เก็บค่าบริการเนาะแต่ตัวน้ำตกเนี่ยอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย เพราะฉะนั้นในเนี้ยจะไม่สามารถนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาดื่มได้นะครับ นี่เข้ามา บรรยากาศชั้นแรกพี่ซองดู
ชิวๆนะ
โอ้มีทานน้ำตรงนี้นะครับให้ลงเล่นได้เนาะแล้วก็มีหินให้นั่งเนี่ย นะครับเป็น น้ำตกที่อยู่ใกล้เมืองมาก แล้วก็ในอดีตเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดฮิตของเชียงใหม่เลยใครมาก็ต้องมาน้ำตกห้วยแก้วแต่ พอช่วงหลังเนี่ย น้ำมันน้อย คนก็เลยไม่ค่อยนิยมเขาก็ไปนิยมน้ำตกที่อื่นกันหมดที่อยู่ไกลๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มาที่นี่เนี่ยชิลมาก ชิลเหมือนกันนะฮะ เนี่ยเป็นธรรมชาติเชียงใหม่เป็นเมืองเมืองที่อย่างเงี้ย คือมีธรรมชาติที่อยู่ใกล้เมืองมาก
นะ
เราออกจากเมืองมาแค่ไม่กี่กิโลเนี่ยเนี่ยเรามีน้ำตกแล้วแล้ว อ่าขึ้นไปอีกนิดนึงเราก็เป็น
สองน้ำตก
เออมีน้ำตกอีกสองน้ำตกอยู่ข้างบน
วังบัวบาน
มีวังบัวบานแล้วก็ มีน้ำตก
มนมนเออ <laughs>
มณฑาธาร นะครับ เนี่ยมีสามน้ำตกอยู่ใกล้เมืองแบบเนี้ยบนทางขึ้น
มน
ดอยสุเทพเอง
ใช่
เนี่ยทุกคนนะฮะมาเชียงใหม่เราแทบไม่ต้องไปไหนไกลเลยเราก็ออกมาปุ๊บเราก็เจอน้ำตกละเนี่ย นะฮะ ถ้าพูดถึงก็เลยสวนสัตว์เชียงใหม่มานิดเดียว
ใช่
อยู่ติดสวนสัตว์เชียงใหม่เลยทุกคนดูสิ เนี่ยนะฮะนี่เป็นบรรยากาศ ช่วงนี้หน้าฝนพี่สอง น้ำอุ้ย
น้ำเยอะนะ
มันน้ำเยอะนะเนี่ย
เออถือว่าเยอะ
เออในช่วงก่อนคือน้ำมันจะแห้งนะครับแล้วก็ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คนก็เลยไม่ค่อยมากันนะครับนี่นะฮะน้ำตกห้วยแก้วนี่ นี่มีสะพานชิวๆนะครับ เนี่ย ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับเนี่ยธรรมชาติเลย ดู ช่วงนี้น้ำเยอะพี่ตอง โอเคเลยอ่ะ เออเราก็ไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ยก็มาเก็บบรรยากาศมาฝากแฟนๆนะครับว่า ถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ย ไม่ต้องไปไหนไกลเลย ออกเมืองมานิดเดียวนะครับเนี่ยก็เป็นทางเดินเขาก็ทำทางเดินทำสะพานอะไรไว้อย่างดีเลย นะครับเดินง่ายมากไม่ต้องห่วงเรื่องจะ ลำบากหรือ เป็นอันตรายอะไรนะครับเนี่ย มีเส้นทางเดินพร้อมเลย สมัยลุงเล็กมาเรียนเชียงใหม่เนี่ย สมัยหนุ่มๆก็แวะมานั่งชิลที่นี่บ่อยมากเพราะว่า มหาลัยที่เรียนก็อยู่ อยู่เนี่ยตีนดอยนี่แหละเทคโนเขาเรียกอะไรราชมงคลเทคโนตีนดอยเพราะมันอยู่ตีนดอยสุเทพนี่นะทุกคนดู ความชิล
แต่คนมานั่งชิลนะ
เนี่ย มันก็มีบางส่วนนะครับที่ยังมากันอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนอดีตในอดีตสมัยที่เราเห็นภาพเมื่อก่อนสักสามสี่สิบปีเนี่ยโอ้ใครๆก็ต้องมาก่อนขึ้นดอยสุเทพ เนี่ยนะฮะ นี่ดูสิ เป็นทานแล้วมัน ไหลลงไปอ่ะ ดูเห็นไหมเออ นะมันไหลลงไป ดูฮะ แล้วก็ น้ำเอ่อน้ำห้วยแก้วเนี่ยก็จะไหลบางส่วนก็ไหลไปลงคูเมือง ผ่านน้ำเข้าไปคูเมืองเนี่ยฮะ นี่เนาะแล้วก็มาถึงเนี่ยมันมีแบบเส้นทางศึกษาธรรมชาติเราสามารถเดินขึ้นไปวังบัวบานกับผาเงิบได้ที่อยู่ข้างบน ก็เดินไปทางเนี้ย นะฮะมันก็จะลัดเลาะตัวน้ำตกขึ้นไปนะครับ นี่ ชิลมากแล้วก็ พอไม่ค่อยมีคนมันก็จะแบบเป็นน้ำตกที่ เงียบสงบเออเงียบสงบแล้วก็น้ำใสมากที่สองดูสิ แต่วันนี้เราแต่งตัวมาไม่พร้อมลงว่ะ <laughs> ลุงเล็กใส่รองเท้าผ้าใบมา ดูสิโอ้ สวยงามมากนะครับผมนี่ตรงนี้ก็เป็นแอ่ง ให้เล่นน้ำแล้วน้ำไม่ลึกด้วยเด็กๆก็เล่นได้พี่ซองดูนะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงตัวน้ำตกหลักเลยนะตัวน้ำตกหลักนี่อยู่ตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูสิ เนี่ยเขาเดินไปทางไหนวะ <laughs> ลุงเล็กก็ไม่ได้มานานละ นี่นะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาแล้วก็มีแบบ ผีส่งผีเสื้อเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติอยู่พอสมควรเลยนะครับผม เนี่ย ตอนนี้เป็นแอ่งน้ำ นะครับสามารถเล่นได้โอ้ยตัวน้ำตกอยู่นู่นนี่พี่ซองดูแต่เราต้องเดินไปฝั่งนู้นมั้งเนาะ
มันแอบลื่นหน่อย
เออไม่เป็นไรนิดเดียวเดี๋ยวเราเราไปเดินไปดูให้แฟนๆชมทางนู้นนะครับ เนี่ยเป็นแอ่งน้ำไปเดี๋ยวลองไปดูนะครับ ตัวน้ำตก ชิวมากชิวมาก เย่ทีนี้เราเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้มันมีมันมีทางเดินที่ว่าข้ามข้ามน้ำแต่ว่าเราไม่พร้อมเปียก <laughs> รองเท้าไม่ได้ไม่ได้ใส่มาเพื่อเดินลุยนะครับผมเป็นใส่รองเท้าผ้าใบมาเนาะก็บังวันบังเอิญวันนี้ผ่านมาก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราเคยมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแบบเนี้ย เนาะแล้วก็ยอดฮิตในอดีตก็เลยมาย้อนย้อนอดีตให้แฟนๆชมว่าเชียงใหม่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้อยู่นะฮะเนี่ยแล้วก็สวยอยู่เนี่ย นี่นะครับเนี่ยเราเดินมาอีกฝั่งละ ดูสิสายน้ำตกจะอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆนะครับ ชิลมากพี่ซองเอาเสื่อมาปูนั่งกินอะไร นิดๆหน่อยๆนะ ได้เลยอะโอเคเลยอะ อ่าใช่ แต่วันนี้อากาศดีเพราะว่า แดดไม่ร้อนนะครับ เนี่ยมีจุดชมผีเสื้อด้วยพี่ซอง เนี่ยมันมีผีเสื้อธรรมชาติด้วยนะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเออจุดชมผีเสื้อคือผีเสื้อบางทีมันก็ลงมากินน้ำกินโป่งอะไรตรงเนี้ยเออนะมีบินอยู่นะ สี่ห้าตัวก่อน เออ โอเค แล้วก็ทางเดินก็มีความเป็นธรรมชาติ อยู่พอสมควรเลย มาเล่นน้ำตรงนี้ก็ได้ให้เด็กๆมาเล่น ใครมีลูกมีหลานเนี่ยเล่นน้ำได้ปลอดภัยนะครับ ไม่ลึก เออน้ำใส เออเราไม่ได้มาอัปเดตนาน เนี่ย ถ้าถ้าถ้าโตหน่อยไปเล่นตรงแอ่งตรงนั้นก็ได้นะแล้วให้น้ำตกไหลไหลผ่านตัวมันก็ไม่ลึกมาก นะ โอเคเลย เนี่ยเราไม่ได้มานานมาก แล้วช่วงนี้พอพอมันเป็นหน้าฝนพี่ซองน้ำมันก็เลยพอพอมีพอสมควร เออน้ำมันก็เยอะพอสมควร เนี่ยดูสิ เนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นชั้นชั้นแรกๆของตัวน้ำตก เนี่ยแล้วเขาเขาต่อท่อไปใช้เนี่ยเป็นประปาหมู่บ้านเนี่ยแล้วมันแตกดูสิ เออแล้วค่อยๆเอาอ้อมไปนะโอเค นี่ บรรยากาศพอมาถึงตรงเนี้ยเราก็จะเดินไต่หินขึ้นไปนิดนึงนะครับเราก็จะเห็นความสวยงาม ดูสิ น้ำเยอะจังเลย โอเคเลยนะพี่ซองดู เนี่ยเราเมื่อก่อนเคยมาเล่นน้ำตรงนี้ด้วย เออชิลมาก เนี่ย นี่นะครับ ก็น้ำก็ไม่น้อยเลยนะฮะ แล้วก็มันจะมีข้างบน ขึ้นไปข้างบนนู้นเลยนะ นี่คือตัวน้ำตก แล้วข้างบนนู้นก็เป็นวังบัวบาน อ๋อวังบัวบานแล้วก็ผาเงิบก็จะขึ้นไปนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว ชื่อดัง ในอดีตของเชียงใหม่ นี่น้ำเยอะมาก แล้วเดี๋ยวเราเราจะขึ้นไปถ่ายให้แฟนๆชมอีกนิดนึงนะครับผม ตามที่กำลังขาเราจะขึ้นไปได้ เนี่ยดูสิ adventure เล็กๆนะครับ ไปตามแกงโฮไปนะครับผม นี่ เราขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่เป็นความสวยงาม บริเวณนี้นะครับ แต่ว่า หินแถวเนี้ยมันจะ ลื่นหน่อย นะครับ ถ้าใครมาก็ระวังนิดนึงนะครับ ใหญ่ นี่ตัวน้ำตกนะครับอยู่ข้างบน โอ้ ช่วงนี้น้ำเยอะมาก นี่นะครับเป็นความสวยงาม จากเมืองมาแค่สองสามกิโลเองทุกคนนะครับ สามารถมากันได้เลย นี่ฮะ ใครมาเชียงใหม่เนาะ หารถเช่ามาหรือว่า จ้างรถมานะครับ ปีนขึ้นมาให้เห็นนี่ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ แล้วบริเวณนี้ก็สามารถเล่นน้ำกันได้เบาๆด้วย นะฮะ ใครมาเชียงใหม่อย่าลืมเลยห้ามพลาดนี่เรามองลงไปข้างล่างก็เป็นแอ่ง นี่นะครับในอดีตเนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับทุกคนก็จะเป็นจุดมุ่งหมายหนึ่งที่ทุกคนมาเที่ยวเชียงใหม่ก็จะต้องมาน้ำตกห้วยแก้ว นี่นะครับ ที่สำคัญคือมันใกล้เมืองมาก มาสะดวกมากนะครับถ้าข้างหน้า ทุกคนมาเที่ยวเชียงใหม่ อย่าไปแค่ม่อนแจ่มหรือแม่กำปองนะครับถ้ามาใกล้ๆเมืองเรามาชมความสวยงามของน้ำตกห้วยแก้วกันได้เนี่ยช่วงนี้ก็น้ำเยอะแล้วนะฮะ แวะมากันได้เลยวันนี้ KANGHOH รีวิวพามาชมนะครับผมนี่น้ำตกที่ถูกลืมของจังหวัดเชียงใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะ จบตรงนี้ละแต่ความจริงมันเดินขึ้นไปได้อีกนะครับแต่ลุงเล็กวันนี้ไม่พร้อมขึ้นไปอยู่ตรงแง่งตรงนั้นก็ได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าจะพาไปไหนติดตามกันต่อนะครับ ติดตาม Facebook ด้วยมี Facebook Fanpage KANGHOH รีวิวนะครับแล้วก็ TikTok KANGHOH รีวิวเช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับผม